มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอิหยังงุ่มๆซ่าๆเพิ่นไปได้อิหยังมาอีกดูไปได้อิหยังมาเพิ่นไปยามเขียงหมูบ่าวเกิบมาได้อิหยังมาอีกใส่
ร้อยสี่ร้อยเลือด ร้อยเลือดเครื่องในครับเครื่องในหมู
ใส่
เนี่ย ก้อยเครื่องในหมูครับนี่ร้อยเลือดไปเลยมือนี่ห้องเลือดก็ได้คุ้มบางแง่นี่ มามานี่ มีอย่างเนี้ยบุเพิ่นจัดให้ ม้าม ตับ ใส่ หัวใจ โอ้ตับนี่แหม่พี่น้องเอ้ย มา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 ผมอยากทานก่อนพี่น้อง รอเลือดตับพี่น้อง ไข่หลัง ใส่พี่น้อง โอ้มีดเนี่ยจะได้ซื้อมาอยู่ดอกมีดพี่น้องมันสั่นโพด โอ้เฮียอะไรพะนะ หัวใจพี่น้อง หัวใจหมู ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อกะสมองสบอนสุแก่สมุมนะเพิ่งเนาะกะมาพบมาพอกันเทื่อละครับกับบ่าวแดกได้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้เมนู เลือดพี่น้อง ร้อยเลือดได้อพี่น้องเด้อร้อยเลือดเครื่องในหมู มีตับมีหัวใจมีไข่หลังมีไส้โอ้ ร่วมร่วมพี่น้องร่วมร่วมมา ก่อนอื่นก็นำกันเลยพี่น้องน้ำยาบ่ได้เติมเลยพี่น้องในช่วงนี้เขาพรรษาอยู่พี่น้องเด้อแต่ว่ามันก็อยากแก้ข้าวอยู่ดอกพี่น้องพี่น้อง แต่ว่ามันเขาพรรษาอยู่นะพี่น้องเนาะลองเบิ่งใกล้ที่มือแล้วบุเขาพรรษาเอามาลุยเลยพี่น้องเด้อ ลุยเลยลุยเลยลุยเลย อุ้ยน้ำยาก็กินได้เก่าละ อืม อืม ผักห้อง ตามผัก หมักทั่ว หมักแตง อืม อืม ดอกข่า หอม อืม แม่งมี ก็ขอโทษเพิ่ง เพิ่นมากินดิบได้ไหมน้องเด้อ นี่ตับ ตับสดนี่พี่น้องเด้อ กับอืม กะจี้มันสดนอกนั้นใส่ ตับเด็ก ทุกพี่น้อง ทุกบวกดิบ จังสิตับเนี่ยดิบ อืม แบบพี่น้อง อืม มาต่อพี่น้องเพิ่นมาซื้อของเงี้ยผมพี่น้องเพิ่นบ่เห็นแฟนผมเพิ่นเบิดผม ผมกำลังโซยเสียบๆอยู่พี่น้องเนาะโอ้ยมาลุยต่อพี่น้อง อืมเนาะ เคยกินได้ปะนี่ อืม อืม หอมดีพี่น้อง อืม มันนั่งเสียบๆเลยเมื่อกี้นี่พี่น้องเคยกินเลย เคยกินคือภาษาอีสานนี่เป็นว่าเป็นแปลว่า กำลังกินอร่อยอร่อยแล้วมีคนเบื่อแล้วก็ต้องลุกไปทำงานมาเนาะ อืม หอม ดอกข่า เผาไฟยังหอมเลยพี่น้องเด้อเอาไปเผาไฟ กระเทียมเข้ากันเข้ากันได้เป็นเนื้อกระเทียม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวนิดนึง บ่เบิด ตัวขว พ่อพี่น้อง กินบ่ต่อเนื่องมันได้เบิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> หลังจากผมไปขายของแล้วผมก็กินน้ำน้ำพี่น้องได้มันได้อิ่มเร็วบัดนี้ เลิกกินเสียเวลากินพี่น้อง เอ้า <coughs> พอหน่อยเพิ่งเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนี้หน่อยเพิ่งเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนมื้อมื้อฮื้อพอกันไหมครับสวัสดีครับ